ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์การเขียนแบบบ้านชั้นเดียวเพื่อใช้ในการขออนุญาต หรือว่าใช้ในการก่อสร้างนะครับ ในตอนนี้จะเป็นตอนที่ หก การใส่เฟอร์นิเจอร์ลงในแปลนนะครับ โอเคครับ ก็มาที่เมนู CADthai เอ อี ซี นะครับ เราก็จะมีเมนู CADthai เอ อี ซี กับ Library นะครับ ในส่วนของการใส่เฟอร์นิเจอร์เราก็จะเข้ามาที่เมนู Library ครับ ก็จะเจอเอ่อเมนูต่างๆนะครับ เช่นรถเอ่อเครื่องครัวต่างๆ เราก็จะเริ่มกันที่การใส่เมนูรถเลยนะครับ กดที่รถขึ้นมาแล้วก็เลือกรถมาวางไว้หนึ่งคันนะครับ ตามภาพเลยนะครับ แล้วก็เราจะใส่เป็นตัวโซฟานะครับ ก็กดที่เมนูโซฟาออกมา แล้วก็เลือกตัวเซตโซฟาห้องรับแขกนะครับ แล้วก็เอาจับมาวางครับ จากนั้นก็เลื่อนเมาส์ให้เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ แล้วก็กด move M enter นะครับ เข้าไปชิดผนังนะครับ ก็จะได้ชุดโซฟาที่ห้องรับแขกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้ทั้งรถแล้วก็โซฟามาทีนี้ให้เรามาเลือก layer สำหรับทำเฟอร์นิเจอร์ใหม่ก่อนนะครับ ทีนี้ก็จะเปลี่ยน layer เป็น layer เฟอร์นิเจอร์นะครับ โอเค ตัวนี้ตัวโปรแกรมก็จะสร้างเป็น layer เฟอร์นิเจอร์ขึ้นมาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนสีของเฟอร์นิเจอร์ให้เป็นสีเบอร์แปดนะครับ เป็นสีบางครับ ทีนี้ในตัว layer car นะครับ ของรถก็เปลี่ยนสีเป็นเบอร์แปดเช่นเดียวกันนะครับ ตัว layer นี้ตัวโปรแกรมสร้างขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับ โอเค หลังจากที่ใส่ห้องรับแขกแล้วก็โรงจอดรถแล้ว เราก็มาใส่ในส่วนของห้องนอนนะครับ เลือกเมนูเตียงหรือว่า bed นะครับขึ้นมา เราจะเลือกเป็นเตียงคู่นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ จากนั้นก็เอาไปวางไว้ในห้องนอนนะครับ จะหันหัวเตียงไปทางหน้าต่างหรือจะหันหัวเตียงไปทางทิศทางไหนก็ลองจัดวางดูได้นะครับ ในกรณีนี้ก็จะ Mirror ใช้คำสั่ง เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็เอาไปอีกห้องหนึ่งโดยที่หัวเตียงก็คืออยู่คนละฝั่งนะครับ ในส่วนของตัวห้องครัวนะครับ ก็จะดำเนินการสร้างตัวเคาน์เตอร์ขึ้นมาก่อนโดยใช้คำสั่ง พี แอล นะครับ วาดเส้นขึ้นมาห่างออกจากผนัง ศูนย์จุดเจ็ด เมตรนะครับ แล้วก็ใส่ความยาวอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้า นะครับ แล้วก็เอาเข้าไปชนกับผนังของห้องครัวนะครับ ทีนี้จะใช้คำสั่ง extend นะครับ ex แล้วก็คลิกขวาหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกซ้ายที่เส้นนะครับ ก็จะเป็นการยืดเส้นเข้าไปชนผนังนะครับ ในตอนนี้เส้นของเราเป็นเมนู grid นะครับ ก็เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ โดยการใช้ เอ็ม เอ นะครับ Match นะครับ ป้ายสีนะครับ Match เอ็ม เอ Match Property เข้าไปป้ายที่ตัวเคาน์เตอร์ครัวนะครับ แล้วก็จะได้เป็น layer Furniture เหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็จะมาใส่พวกเตานะครับ เข้าไปนะครับ ก็ลองจัดวางดูได้นะครับ ในตัวนี้ก็จะเป็นตัวตู้เย็นนะครับ ลอง next ดูนะครับ โอเค แล้วก็จะใช้ตู้เย็นขนาดมาตรฐานก็แล้วกัน ก็จะลองเลือกเป็น โอเค ตัวนี้เดี๋ยวใส่เป็นตัวอ่างล้างจานก่อน ตัวอ่างล้างจานก็วางไว้ที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็กดเลือก กดเลือกที่เมนูห้องครัวออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกเป็นตู้เย็นนะครับ ขนาดมาตรฐานนะครับ เอามาวางไว้ แล้วก็คลิกเข้าไป แล้วก็เลือกทิศทางนะครับ แล้วก็ move เข้าไปในช่องที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ตัวนี้ในส่วนของโต๊ะครัวเราก็จะเลือกเป็นโต๊ะหกที่นั่งนะครับ แล้วก็วางลงไปในที่ห้องครัวได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้ก็จะมาจัดวางตำแหน่งของห้องน้ำนะครับ โดยการกดไปที่เมนู Toilet นะครับ แล้วก็จะมีรูปแปลนของชักโครกนะครับ ก็เอามาวางไว้ที่มุมผนังก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกด move M Enter นะครับ มาทางขวาสัก ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ จากนั้นก็ Copy มาไว้อีกห้องนึงนะครับ แล้วก็ทำการ Rotate นะครับ อาร์ โอ นะครับ แล้วก็คลิกหมุนไปยังทิศทางที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เอาไปวางไว้ในจุดที่เราต้องการนะครับ ในกรณีนี้ก็จะห่างจากผนังออกมา สี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ก็คือ move ออกมา ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ ทีนี้ก็จะมีทางด้านอ่างล้างหน้านะครับ ก็จะเพิ่มเข้าไปในตัวแปลนห้องน้ำนะครับ เป็นอ่างล้างหน้าขนาดมาตรฐานนะครับ ก็ move ออกมาจากผนังนะครับ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ทางนี้ก็สามารถเลือกรูปแบบของโถสุขภัณฑ์ เลือกรูปแบบของเอ่ออ่างล้างหน้าได้เองตามใจชอบเลยนะครับ ในกรณีนี้นะครับก็จะทำเป็นตัวอย่างเอาไว้นะครับ โอเค หลังจากได้ชักโครกแล้วก็อ่างล้างหน้าแล้วก็ใส่เป็นในส่วนของพวกก๊อกฝักบัวนะครับ ลองกดตัวเมนูก๊อกขึ้นมา เราก็ลองเลือกมาใช้ดูนะครับ ตัวนี้นี้ก็จะใส่เป็นก๊อกอ่างล้างหน้าก่อนนะครับ จะเลือกเป็นเมนู Faucet ขึ้นมาแล้วก็ Add อีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะทำการ Copy ตัวที่เราเพิ่ง Add มาเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นการใส่ก๊อกฝักบัวนะครับ ก็เลือกแปลนก๊อกฝักบัวขึ้นมาสักอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาไปวางไว้ที่มุมผนังนะครับ ใช้วิธีเดิมนะครับ มุมผนังแล้วก็เลือกทิศทางนะครับ เมื่อได้ทิศทางแล้วก็ move นะครับ move ออกมาจากผนังนะครับ M Enter ครับ คลิกแล้วก็เลือกหรือว่าจะพิมพ์ระยะที่ต้องการเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะลากเอาก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นการจัดวางตำแหน่งของชักโครกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ตัวฝักบัวนะครับ อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกันนะครับ ของห้องน้ำทั้งสองห้องนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเดินท่อนะครับ จะได้สะดวกกับการติดตั้งด้วยนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง copy ออกมานะครับ แล้วก็ทำการ move ตัวฝักบัวนะครับ เข้าไปไว้ที่ผนังแล้วก็เลือกระยะ เป็นสัก ศูนย์จุดสามห้า หรือ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ก็ได้นะครับ ทีนี้ก็ตำแหน่งฝักบัวก็ น่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวลอง ปรับเปลี่ยนสักหน่อยนะครับ เอาฝักบัวสลับห้องนิดหน่อยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งไว้อีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ mirror เอานะครับ แบบนี้น่าจะดีกว่านะครับ ก็คือว่าเราจะจัดสรรใช้พื้นที่นะครับ ในห้องน้ำที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับ ก็ติดตั้งในส่วนของสุขภัณฑ์ส่วนอื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นราวแขวนผ้านะครับ ก็แอดเข้าไปแล้วก็หา ตำแหน่งที่เหมาะสมวางนะครับ โดยทั่วไปก็จะเป็นด้านหลังประตูนะครับ เพราะว่าจะเป็นพื้นที่ที่ไม่เปียกนะครับ ก็ใช้คำสั่งพื้นฐานทั่วไปนะครับ copy co นะครับ move m นะครับ แล้วก็ rotate หมุนนะครับ ก็ ro นะครับ เดี๋ยวเราจะวาดตำแหน่งของ floor drain เพิ่มเติมลงไปนิดนึงนะครับ ใช้คำสั่ง rec สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็พิมพ์ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ คอมมา ศูนย์จุดหนึ่งห้า เราก็จะได้สี่เหลี่ยมขนาด สิบห้าคูณสิบห้า เซนขึ้นมานะครับทำการ move ไปยังตำแหน่งที่ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็อาจจะใช้คำสั่ง C นะครับ circle นะครับ วาดวงกลมที่กึ่งกลางนะครับ แล้วก็ใส่เป็นขนาด ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็คือขนาด สอง นิ้วนะครับ แล้วก็ทำการ mirror ครับ เอ็ม ไอ ไปไว้อีกห้องหนึ่งนะครับ กด no เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องลบ ตัว floor drain จากห้องที่แล้วนะครับ ก็กด save นะครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับการใส่เฟอร์นิเจอร์ในห้องนะครับ ในตอนถัดไปก็จะเป็นการใส่ attribute ชื่อห้องต่างๆนะครับ ชื่อห้องน้ำแล้วก็ระบุเบอร์ผนังเบอร์พื้นลงไปนะครับ ขอบคุณครับ